สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ kee savoy Channel ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือสาทรวันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะนั่งเรือเจ้าพระยาธงฟ้า หรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทนะครับใครที่จะมานั่งเรือท่าเรือสาทรนะครับผมก็จะมี บี ที เอส สถานีสาทรก็สามารถนั่ง บี ที เอส มาต่อเรือที่นี่ได้สถานี บี ที เอส ก็จะอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่ท่าเรือสาทรเลยเคาน์เตอร์สีฟ้าที่ทุกคนเป็นเรือไฟฟ้านะที่เราทำคลิปรีวิวก่อนหน้าใครที่จะซื้อตั๋วเรือด่วนเจ้าพระยานะฮะเคาน์เตอร์สีแดงแบบเรือด่วนเจ้าพระยา หรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทเรือธงฟ้าเท่าไหร่ครับ สแกนจ่ายได้ไหมครับ โอเคตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะค่าตั๋ว สี่สิบ บาทสาทรไปลงพระอาทิตย์นะผมเดี๋ยวเราจะอธิบายตั๋วตั๋วเรือจะมีอยู่สองประเภทประเภทที่หนึ่งเป็นประเภทที่เราซื้ออยู่นะเป็นค่าตั๋วรายเที่ยวเที่ยวละสี่สิบ บาทไม่ว่าทุกคนจะลงสถานีไหนซื้อครั้งต่อครั้งครั้งละสี่สิบแต่ถ้าใครจะเหมาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งวันพูดง่ายๆก็คือว่าจ่ายครั้งเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบแต่สามารถเที่ยวขึ้นลงได้ตลอดทั้งวันนี่ก็เป็นข้อแตกต่างตั๋วเหมากับตั๋วรายครั้งนะผม ตอนนี้เรือก็เข้าสู่ท่าเรือแล้วนะเรากำลังจะเดินเข้าไปขึ้นเรือนะครับผมทางขึ้นเรือของเขาจัดระบบกันดีนะเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าโดยเฉพาะฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกโดยเฉพาะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกนะครับผม โอ้โหทุกคนเรือสวยมากมีสองชั้นนะฮะเห็นไหมฮะชั้นด่านฟ้ากับชั้นด้านล่างนะครับผมโอเคนะขึ้นเรือเราก็ค่อยๆข้ามนะครับผมตรงนี้อันตรายนะเราจะไปนั่งด้านล่างกันนะนี่เรือก็ออกจากท่าเรือแล้วนะอันนี้บรรยากาศชั้นด้านล่างนะครับผมอันนี้เป็นสถานีต้นสายผู้โดยสารก็ยังไม่หนาแน่นมีที่นั่งเหลือเยอะอยู่นะครับผม
ท่าเรือต่อไป เอเชียทีค Would you even be with me if it's so out of your way?
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านหลังโอ้โห มีถังขยะด้วยนะผมเห็นไหมสามารถมาทิ้งขยะตรงนี้ได้ก็พยายามจับราวอะไรอย่างนี้เวลาขึ้นลงเรือนะผมเห็นไหมค่อนข้างที่อันตรายนะ อันนี้บริเวณด้านหลังของเรือเจ้าพระยาลิสโบทนะครับ
Would you spend your time with me? Build
จะสังเกตได้ว่าภายในชั้นล่างมีเสียงประกาศภายในเรืออยู่ตลอดนะผมว่าสถานีต่อไปเป็นสถานีอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารนะผมบนเรือขึ้นลงนะผมสามารถขึ้นลงได้นะใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศรับลมชมวิวชั้นด่านฟ้า
your life every day. I could be everything you wanted, I don't mind.
โอ้โหทุกคนดูวิวบนเรือฮะเหมือนอย่างกับไททานิกเลยนะผมสวยงามมากนะเห็นไหมฮะ
No, is it worth it?
ตอนนี้เรือนะครับผมก็จอดรับผู้โดยสารเดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศ
I want you to tell me every time.
จะสังเกตได้ว่าชั้นบนด่านฟ้านะทุกคนผู้โดยสารค่อนข้างที่จะเยอะนะเพราะว่าเขามานั่งชมวิวบรรยากาศนะครับผมด้านบนนี้ก็จะมีคล้ายๆชูชีพให้บริการด้วยนะผมเห็นไหม
The water's cold.
ท่าเรือต่อไปเป็นท่าเรือราชวงศ์กำลังมุ่งหน้าสู่เยาวราชนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือด้านบนก็จะมีเสียงประกาศค่อนข้างที่ชัดเจนเห็นไหมฮะก็จะมีกล้องวงจรหรือ ซี ซี ที วี นะคอยตรวจสอบนะครับผมค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะ
Surprise, motherfucker.
I wish I'd known this
ว้าวนี่ฮะมีเรือเหมือนกันฮะผ่านสวนกับเราด้วยนะ
road isn't
จะสังเกตได้ว่าช่องทางการเดินทางทางเรือหรือว่าทางน้ำเนี่ยก็คึกคักค่อนข้างที่จะมีเรือหลากหลายให้เราท่องเที่ยวหรือใช้บริการเดินทางนะผม
easy.
ด้านบนแบบลมแรงมากทุกคนตอนนี้เราก็รู้สึกดีมากแล้วก็ฟินมากนะฮะ
Yes, I wanna know
อันนี้ก็จะเป็นห้องของเจ้าหน้าที่ที่ขับเรือนะเห็นไหมขับเรืออยู่ด้านในนะผม
what you told.
ใครที่อยากจะนั่งเรือแบบ feel ไททานิกอะไรเงี้ยไม่ต้องไปที่ไหนนะผมกรุงเทพมีให้บริการแล้วนะค่าตั๋วสี่สิบบาทเองนะครับ
In your mind when you're standing by my side. We could be
บริเวณริมเจ้าพระยานะก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารต่างๆนะบรรยากาศก็ไม่ถึงกับร้อนนะทุกคนบรรยากาศดีมากคุ้มค่าตั๋วเลยนะ
easily anywhere.
ราชวงศ์สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ตอนนี้เรือก็เข้าจอดสู่ท่าเรือราชวงศ์แล้วด้านหน้านี้ก็จะเป็นท่าเรือราชวงศ์นะผมใครที่จะมาเยาวราชมาโบเบสามารถมาลงที่ท่าเรือนี้ได้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งของกรุงเทพนะผมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติชื่นชอบแล้วมาลงเที่ยวที่นี่นะครับผม
The world this time.
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาถ่ายทำที่บริเวณชั้นล่างบ้างนะฮะบรรยากาศดีนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างทางนะ
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ ปากคลองตลาด และรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามชัย
We could be anything we ever want.
ตรงนี้นะฮะไม่มีกระจกกั้นนะเวลานั่งก็พยายามอย่าเอาตัวโน้มโผล่ไปมากอันตรายนะครับผมด้านหน้านี้เหมือนเป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาที่เราเคยไปถ่ายทำก่อนหน้านี้นะเรือก็กำลังจะลอดสะพานแล้วนะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถมาเที่ยวได้นะครับผมในยามเย็นนะเป็นอีกหนึ่งวิวที่ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของกรุงเทพนะครับผมตอนนี้เรือก็ลอดสะพานแล้ว
'Cause why would we even
อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือสะพานพุทธนะทุกคน
I wanna even try when this world is everything we wanted?
ตอนนี้เรือก็เข้าจอดสู่ท่าเรือราชินีนะผมเห็นไหมด้านหน้านี้ก็จะเป็นเรือธงฟ้าหรือเจ้าพระยาทัวริสต์โบ๊ทเหมือนกันนะเห็นไหมก็จะเป็นรูปร่างลักษณะเดียวกันกับที่เรานั่งอยู่นะค่อนข้างที่จะมีความไฮเทคนะครับผม
Why
ใครที่จะต่อ เอ็ม อาร์ ที สถานีสนามชัยสามารถลงที่ท่าเรือนี้ได้นะ ตอนนี้เรือก็กำลังจะจอดสู่ท่าเรือแล้วให้เรือลำนี้ออกไปก่อนนะออกไปแล้วอันนี้เราก็กำลังจะจอดนะครับผมระหว่างเรือจอดเดี๋ยวเราจะให้ดูห้องน้ำภายในบนเรือแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำ ประมาณนี้นะครับโอเคท่าเรือต่อไปเป็นท่าเรือวัดอรุณนะทุกคน
วัดอรุณสำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
Would we even not wanna even try?
ตอนนี้เรือก็เข้าจอดสู่ท่าเรือวัดอรุณแล้วนะผมใครที่จะมาเที่ยววัดอรุณมาได้นะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของกรุงเทพเลยก็ว่าได้ให้ชมความสวยงามวัดอรุณมองเห็นถึงเจดีย์เลยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะที่ใครมาเที่ยวกรุงเทพแล้วต้องมาใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่นี่นะโอ้เห็นไหมความสวยงามของวัดอรุณนะครับเรือก็จอดสู่ท่าเรือแล้วนะให้ชมบรรยากาศนะ
When I could be everything you
ตอนนี้เรือก็ออกจากท่าเรือวัดอรุณแล้วนะทุกคน
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดพระแก้ว ได้ที่ท่าเรือนี้
wanted.
ว้าว ทุกคนเห็นเรือลำนี้ไหมฮะเป็นเรือลำเล็กนะที่ลากเรือลำใหญ่อยู่นะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนเป็นเรือขนส่งอะไรสักอย่างนะครับ ให้ดูบรรยากาศมุมนี้นะใครที่มาเยี่ยมชมวิวภายในบริเวณนี้ก็อย่างที่บอกพยายาม safety จับราวแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าอันตรายนะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังเรือเหมือนมีเรือลำเล็กๆตามมาอยู่นะผมแต่ว่าตามไม่ติดนะเรือลำนี้เหมือนเริ่มแซงขึ้นมาแล้วเร่งความเร็วมาแล้วนะครับเห็นไหมเป็นเรือเล็กนะครับผมแซงแล้วนะครับ มาแล้วนะมาด้วยความแรงสูงนะโอ้โหแซงเราแล้วนะครับ สวัสดีสวัสดี อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือท่าช้างนะทุกคนถึงแล้วใครที่มาเที่ยววัดพระแก้วมาลงที่ท่าเรือนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนวิวก็จะเห็นมุมกว้างครอบคลุมแบบนี้ทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผม
ท่าเรือต่อไป ท่ามหาราชร้านเซนส์ออฟไทย
ออกจากท่าช้างมาไม่ไกลนะทุกคนก็มาจอดท่าเรือมหาราชแล้วนะให้ดูบรรยากาศท่าเรือมหาราชท่ามหาราชนะผมก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของกรุงเทพร้านอาหารร้านกาแฟจุดถ่ายรูปต่างๆสามารถมาดินเนอร์
และท่าพระจันทร์ ได้ที่โพ ท่ามหา
ด้านหน้ามองด้วยสายตาก็จะเห็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับท่ามหาราชกับ
ท่าเรือต่อไป พรานนก เอ็น สิบ
ท่าเรือพานนกไม่ไกลกันมากนะทุกคน
ผู้โดยสารที่ต้องการไปตลาดวังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ
เมื่อกี้เราก็จอดฝั่งนู้นท่ามหาราชนะแล้วเรือก็ข้ามฟากมาก็คือเป็นท่าเรือพานนกใครที่จะมาโรงพยาบาลศิริราชวังหลังก็สามารถลงที่ท่าเรือนี้ได้ท่าเรือพานนกหรือท่าเรือวังหลังคือพูดง่ายๆกับสถานที่เดียวกันอ่ะ
Driving the highway Runaways, forget our
ผู้โดยสารที่ต้องการไปถนนข้าวสารได้ที่ท่าเรือนี้ ท่าเรือนี้เป็นท่าเรือปลายทางของเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาธงฟ้า
past. I won't outgrow this moment. I want it to always
ตอนนี้เราก็ถึงปลายทางท่าเรือพระอาทิตย์แล้วนะผม
last.
สำหรับใครที่จะมาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นข้าวสารมอธรรมศาสตร์ก็จะมีป้ายบอกกำกับ
I wanna know.
บรรยากาศสถานีพระอาทิตย์เป็นอีกหนึ่งหมุดที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวนะผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยและชาวต่างชาติ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ
Holding your mind when you're standing by my side. We